เรียกได้ว่าเป็นอีกสองคนบันเทิงที่ถูกจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับประเด็นของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ที่เชิญชวนคนให้เข้าร่วมลงทุนขายสินค้าจนบางคนขาดทุนถึงขั้นหมดตัว บางรายถึงกับจบชีวิต โดยงานนี้ปรากฏชื่อของดาราหลายคนถูกระบุว่าเป็นบอส บางรายก็เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งในปัจจุบันและอดีต โดยล่าสุดทางโดมปกรณ์ลัมก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพลุคหล่อๆกับมุมเผลอๆพร้อมแคปชั่นว่าชอบมาถ่ายทีเผลอซึ่งนอกจากแฟนๆจะเข้ามาชมความหล่ออมตะที่ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงปมธุรกิจเครือข่ายดัง ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงหลังมีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนผ่านสื่อต่างๆว่าถูกบริษัทยักษ์ใหญ่ขายฝันให้มาร่วมลงทุนเสียหายไปเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันทางด้านเวียร์ ศุกลวัฒน์ถูกชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถามเดือดถึงเรื่องนี้เพียบหลายคนก็เรียกร้องให้ออกมาชี้แจงความเกี่ยวข้องแม้อาจจะหมดสัญญาแล้วก็ตามเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในวันข้างหน้าไม่ว่าจะบอกว่าแถลงข่าวเมื่อไหร่คะเฮียเวียคะผมอยากให้เฮียเวียมาอธิบายหรือพูดถึงบริษัทขายตรงที่เป็นข่าวตอนนี้จังเลยผมไม่อยากให้เฮียถูกด่าถูกว่าเลยเป็นต้นเรียกได้ว่าตอนนี้กลายเป็นกระแสสังคมในวงกว้างอย่างมากซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ต้องรอหนุ่มโดมปกรณ์ลัมและหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จะมีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวหรือไม่อย่างไรก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ